โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่อยู่ผมในการโอเคนะกับเกมที่ <laughs> ก็เข้าออก Play Store บ่อยเหลือเกินนะฮะ เอาซะแบบลืมชื่อเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะ เพราะว่าได้มีน้องคนหนึ่ง <laughs> มาบอกผมเหมือนเดิมนะครับว่าเกมมันกลับมาแล้ว ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเกี่ยวกับมันนะครับ เพราะว่าจากที่ผมไปอ่านดูมันก็ไม่มีอะไรมากครับ มันแค่เขียนแค่ Welcome to เกมของมันเฉยๆนะฮะ <laughs> ซึ่งมันก็ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.0.82 นะฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นของมาใหม่ที่มาในช็อปนะฮะ ซึ่งส่วนตัวถามว่ามีอะไรเฟี้ยวฟ้าวที่ผมอยากได้ไหม ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยอยากจะแต่งตัวไปเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ แหม ซึ่งน้องเขาได้บอกว่ามีการอัปเดตกราฟิกเล็กน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูทีละ map เลยกันนะครับว่ามีความแตกต่างอะไรบ้างหรือเปล่า ซึ่งผมก็ลืมไปหมดแล้วนะฮะว่า <laughs> อันเก่าเป็นไง มานะฮะ เอามากับ map แรกเลยนะครับผม นี่ เปิดมาละ จากที่ผมสังเกตดูมันรู้สึกสว่างขึ้นกว่าเดิมนะ <laughs> รู้สึกภาพมันแบบยังไงอะฮะ สว่างขึ้นกว่าเดิมหรือเป็นเพราะว่าตากูไม่ดีหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ แล้วแต่คนจะมองนะฮะ ก็อันนี้เอาไปว่าเป็นกราฟิกที่ผมมาเปิดให้ดูแล้วกัน นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมคงจะไม่ได้เล่นให้ดูจนจบ map นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมว่างแค่ 10 นาทีกว่านะครับ แล้ว <laughs> คือเรารีบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปว่าเดี๋ยวผมจะพาเดินทั่ว map เล่นๆเฉยๆแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผม sniper มันจะฆ่าผมไหม โอเค เดี๋ยวรอมันฆ่าเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์ดูให้ดูนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย แหมรู้สึกว่าการอัปเดตครั้งนี้มันจะมีปุ่ม exit map ด้วยนะฮะ แหมปุ่มออกจาก map นี่สิสิ่งที่ผมต้องการ <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนเวลาผมออกจาก map คือผมต้องแบบกดพับหน้าจอแล้วก็แบบลบออกมาจากแรมแล้วก็เข้าเกมใหม่นะฮะ ซึ่งตอนนี้มันมีปุ่มออกจาก map แล้วซึ่งเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะเดินไปเอากระเป๋าสักรอบสองรอบแล้วกันนะครับ เดินไปเอากระเป๋าสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไป map ต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ เดี๋ยว map ต่อไปผมจะไป map Two Fort นะฮะ นี่ก็อัปเดตมาใหม่ส่วนตัวสำหรับผมตอนนี้ก็จากที่แบบดูๆตอนนี้มันก็ <laughs> ส่วนตัวสำหรับผมว่ากราฟิกมันก็เหมือนเดิมอยู่นะ <laughs> แม่ส่วนตัวผมเฉยๆอะ <laughs> อ้าวทีมเรานี่หว่า เปลืองกระสุนไป8นัดนะฮะ โอเคไม่เป็นไร เสียงเพลงที่คุ้นเคย <laughs> เพลงทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะฮะ แม่แต่กระสุนเราจำกัดแล้วแต่ก่อนนี้ไม่จำกัดนี่แบบผมกดกาดยาวเลยนะฮะเอ้าสเกล ไปไหนอะพี่ ผมเล่นกับบอทนะฮะไม่มีอะไรมาก โอเคเดี๋ยวไปส่งเอกสารต่อโอ้โหชิลเลยนะฮะ แม่โอเคเดี๋ยวผมไปส่งเอกสารรอบนี้ว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปแมป Two Fort เลยนะครับผม <laughs> กระเป๋าไอ้รูปกระเป๋าเอกสารก็หมุนแบบ360องศาไปนะด้านล่าง <laughs> ด้านบนรู้สึกปรับเป็นตอนเช้าแล้วโอเคก็ไม่มีอะไรมาก มานะฮะเราตัดมาที่แมป Two Fort เลยนะครับผม ซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินให้ดู <laughs> ส่วนตัวสำหรับผมนะผมคิดว่ามันเหมือนเดิมนะ <laughs> แล้วผมคิดไปเองคนเดียว แล้วเสียงปืนนี่คือแบบ มาแต่ไกลไปนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ แม่ <laughs> เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูรอบๆเลยนะครับ ดูซิว่าในห้องเก็บกระเป๋าเอกสารก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ ก็โอเค <laughs> แม่ เดี๋ยวเราจะออกไปดูด้านนอกกันสักหน่อยนะครับว่าด้านนอกเป็นยังไงกันบ้างนะฮะแหมเพราะยังไม่ได้ออกไปดูด้านนอกเลย บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนน้ำให้แบบขยับเขยื้อนได้ใครจะไปรู้นะฮะ เรียบร้อย อุ้ย sniper ไม่ โอ้โหมันเข้าไปติดในนั้นได้ไงเนี่ยเรียบร้อยไมเวิร์บนะฮะ โหเมื่อกี้ <laughs> มันวิ่งเข้าไปทะลุเลยอะ <laughs> วิ่งเข้าไปติดได้ไงเนี่ย มา เดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูกันนะครับ เพื่อนบอทก็ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามไปนะฮะโอ้รู้สึกเหมือนจะมีพระอาทิตย์กับก้อนเมฆเพิ่มเข้ามานะฮะ ส่วนน้ำก็ยังเป็นน้ำเขียวกระจือเหมือนเดิมนะครับผม มานะทุกท่านเรามากับแมป Payload นะฮะตัดมาอย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าวันนี้เวลาเราน้อยนะฮะมา เอ้าติดเดี๋ยว โอ <laughs> เคออกได้ไหมนะฮะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับนี่ตามนี้ ส่วนตัวสำหรับผมผมว่ามันก็ยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะ <laughs> แหม่ ก็กราฟิกก็ยังคงเหมือนเดิมนะสำหรับผมนะฮะ <laughs> ไม่รู้นะฮะมันแล้วแต่คนมองนะครับแหม่แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ผมยังจับไตไว้มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นต้นคลิปนะครับผมเพิ่งโหลดสดๆแล้วก็มานั่งเล่นสดๆกันวันนี้เลยนะฮะ เจอบวก <laughs> บวกซะหน่อยแหม่เดินดูเฉยๆมันน่าเบื่อนะครับ เอื้อเรียบร้อย <laughs> ซูเปอร์แมนเรียบร้อยชื่อบอทนี้กวนมาก มานะฮะเรามาต่อเลยกับ map สุดท้ายนะครับนั่นก็คือ map หุ่นยนต์นะครับแหม vs Robot <laughs> Robot นะครับ ซึ่งส่วนตัวสำหรับผมว่ามันก็ ยังไม่มีอะไรที่ผม แบบยังไงอะกราฟิกที่ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่เพียงแค่เขาเอาเกมกลับเข้ามาใน Play Store แล้วเท่านั้นนะฮะในความรู้สึกของผมนะครับ แล้วก็เพิ่มของใน shop เล็กน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินดูด้านหลังแล้วก็เดินดูในข้างในสักนิดนึงนะครับแต่ก่อนอื่นขอเคลียร์หุ่นพวกนี้ก่อน แหมเยอะเหลือเกิน โอ้โห เฮีย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องให้ดูนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่คนเห็นผมส่วนตัวสำหรับผมคิดว่ามันยังเหมือนเดิมนะ ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะสำหรับกราฟิกเนี่ย แม่แต่รู้สึกจากที่ดูๆนะครับคือหุ่นยนต์ไม่ drop กระสุนเลยเหรอเห็น drop แต่พยาบาลนะฮะ กระสุนไม่ drop เหรอ ทำไมรู้สึกว่าตอนนั้นแบบว่ายิงคนแบบยิง bot นะฮะมันยังมีกระสุน drop นะฮะอ้าวซวยว่ะกระสุนหมด เฮ้ยฆ่าฉันทีเรียบร้อยวูฟ <laughs> กระสุนหายากไปหน่อยนะครับส่วนตัวสำหรับผมนะ มันน่าจะแบบมีที่ drop กระสุนให้เหมือนบน PC นะฮะ แต่เกมเพิ่งพัฒนานะครับยังเป็น beta อยู่ก็ไม่มีที่ drop ก็ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> แหม เนี่ยมันไม่มีกระสุน drop จริงๆนะฮะแล้วแบบ minigun ผมกระสุนหมดไวมากนะฮะเรียบร้อยเหลือ8นัด8นัดสุดท้ายนะฮะ8นัดแห่งชีวิต เรียบร้อยกระสุนหมดใช้หมัดนะฮะเอ้ยนี่ไงกระสุน drop อยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่าโอกาส drop จะยากมากเลย ก็เอาไปว่าเดี๋ยวมันจะถึง8นาทีแล้วเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ผมในรายการ OPK ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็เอาไปว่า ส่วนตัวสำหรับผมผมคิดว่ามันยังเฉยๆสำหรับผมนะเฉยๆอยู่อะยังแบบไม่ได้มีอะไรน่าสนใจสำหรับผมนะฮะเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย